สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะสวัสดีค่ะ หิมะตกค่ะวันนี้ เยอะด้วย เยอะด้วย นี่พาไปชม วันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์คนก็เลยแบบว่า จะไม่เยอะ ไม่เยอะหรือเปล่า อุณหภูมิประมาณ-2นะคะ สุดติ่งสุดติ่ง อากาศดีมากค่ะ ว่าแต่ลูกพี่เราไปไหน ลีโออยู่โน่นครับลีโออยู่โน่นครับสวัสดีครับ อากาศดีมากค่ะ มาด่วน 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 อุณหภูมิ-1.9อ่ะ ลบประมาณ-2ค่ะ สุดนะทุกคน สวยมาก สวยมาก หิมะตกอีกแล้วค่ะ ส่งท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หวังว่าสิส่งท้ายแล้วครับ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศนะ ไง รถก็จะแบบว่า รถชุบเกลือประมาณนี้ค่ะ หิมะเขาจะเบานะคะ หิมะก็จะเบาแล้วก็จะเกาะต้นไม้ประมาณนี้เลย สวยงามเชียวละค่ะ ไม่กล้าเดินไปไหนไกลเลยแม่ขวัญ สวยงามเชียวละค่ะ ไม่กล้าเดินไปไหนไกลเลยแม่ขวัญ สวยมากค่ะ ย่า อุณหภูมิสุดๆนะ หาอะไรลูก ขุดอะไรเรียว อ๋อสวัสดีค่ะ คุณดารุณีสวัสดีจ้า ขอนแก่นร้อนมากใช่ไหม อยู่นี่ -2จ้ะประมาณตอนนี้ประมาณ-2ค่ะ อุณหภูมิ ไม่ได้เย็นมาก อุณหภูมิกำลังดีสำหรับหิมะตกจ้า อุณหภูมิประมาณนี้ค่ะ สวยมาก ณสวีเดนนะคะทุกคน อุณหภูมิสวีเดนสุดๆสุดๆไหม อากาศดีโจ้นค่ะ ไม่กล้าไปไกลเลยค่ะ ขอนแก่นร้อนมากใช่ไหม ยายก็น่าจะร้อนสุดๆ บ้านแม่ขวัญออกไปทางอุดรนะจ๊ะ อยู่ขอนแก่นเหมือนกันแต่ออกไปทางอุดรจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี พอทนจ้ะ พอทน เห็นไหม อ๋อ อยู่ชนบทใช่ไหมคะ เขาจะเบาๆนะทุกคน เบาๆ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งใส เป็นเบาๆ เป็นน้ำแข็งใสนะเห็นไหม หิมะค่ะ จะขาวๆ น้ำแข็งใส ที่แบบว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะ น้ำหนักเขาไม่เยอะ สวยมากค่ะ สวยมาก ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ลีโอไม่ไปไหนนะลูก แม่หนาวปะเข้าบ้านมาแล้ว นี่ ไปขุดอะไรกิน โอ้ อากาศดีค่ะทุกคน มาค่ะ โอ้โห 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 เต็มหน้า สวยสุดสุดสวยค่ะ มาลูกเข้าบ้าน ลีโอมาแล้ว คงไม่ไปไหน คงไม่เดินไปไหนนะคะวันนี้ หน้าบ้านก็พอนะ หนาวจน <laughs> คือแบบว่า ตอนเนี้ยนะพอทนค่ะ อีกสักหน่อยเนี่ยจะหนาวมาก หิมะตกนะคะ ตอนนี้หิมะตก โอ้ยดอนนี่สวย เดี๋ยวให้ดูดอนนี่สวย เห็นไหม ข้างหลังอะค่ะ เกาะต้นไม้สวยมาก อุณหภูมิแค่-2นะคะไม่ได้แบบว่ามากมายเห็นไหม สวยมาก สวยมากนะทุกคน โอ้ย ก็ให้เขาก้าวมาเรื่อยเห็นไหม สวยมากสวยมาก คือหิมะเขาจะเบามากค่ะ เขาจะเบามากเขาก็เลยแบบว่าอย่างเงี้ยแหละเห็นไหม เกาะกิ่งไม้กันอย่างนี้เลย หิมะเพิ่ง เริ่มตกเมื่อวานนะ เมื่อวานช่วงเช้าๆนี่ฝนเริ่มตก นึกว่าหิมะจะไปแล้ว เลี้ยวแล้ว เลี้ยว พอแล้วค่ะ ชมบรรยากาศกันพอประมาณเนาะ เข้าบ้านกันเถอะไงเลี้ยวพร้อม มาเร็ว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  ไปไหนล่ะ โอ้ย มาเร็วมาเร็ว เลี้ยว คอม คอมคอม คอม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  อากาศดีมากอากาศดีมาก นี่ไปเลย โยโยโย โอ้โห ปากแดงมาก ยิ่งมืดยิ่งแดง แป๊บครับแป๊บครับ โอ้โห อากาศดีโคตร สวัสดีค่ะเข้าบ้านแล้วลิงน้อยไม่ไหว ไม่ไหวหนาว สวยมากนะทุกคนข้างนอก เฮ้ย ไม่อยากบอกว่าไม่ไปไหนเลย อยู่หน้าบ้านเลยน้องลิงน้อย อยู่แค่หน้าบ้านเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเดียว ไปเดี๋ยวเดียวออกไปหน้าบ้านเอง หยุดจ้าวันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์นะ หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ เดี๋ยวจันทร์อังคารทำงาน วัน จันทร์อังคารทำงานวันพุธ ไปเที่ยว แก้มแดงค่ะ แก้มแดงค่ะ ลงมาอีกหน่อยดิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอกเขนกมากครับเห็นไหม เอกเขนกมาก ตัวที่ไม่ได้ไปข้างนอกค่ะตัวที่ไม่ได้ไปข้างนอกนอนเอกเขนกมากเลย สุด พาออกไปดูหิมะแป๊บหนึ่งนะทุกคนวันนี้น่ะ ไม่มีคนเดี๋ยวจะหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปไล่สด ช่องแดงต่อดีไหมน้อย